นี่เธอฟังนะฟังฉันให้ดีเข้าใจไหม เรื่องราวนั้นมันจบไปแล้ว ฉันยกโทษให้เธอแล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรแบบนี้อีกนะไม่จำเป็นเลย
คือว่าฉันทนเห็นใครบางคนทำลายชีวิตหลานของคุณไม่ได้นะคะ
เธอพูดถึงริชชีใช่ไหม ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าอาจจะมี
เออ อ๋อ
หนูไม่อยากให้อนาคตของเขาพังอยากให้เขาประสบความสำเร็จค่ะอยากให้อนาคตของเขาสดใสแต่ใครบางคนไม่ต้องการแบบนั้นค่ะพวกเขาพยายามห้ามหนู
พวกเขาคือใคร
ปราเกียกับลูกสาวยังไงล่ะคะ
โอ้
ฉันอยากแต่งงานกับหลานของคุณ เขาจะร่ำรวยหลังจากแต่งงานกับฉันแต่ปราเกียมาแทรกกลางระหว่างเขากับฉันนะสิคะ ปราเกียไม่อยากให้ฉันแต่งงานกับเขา เธอเป็นคนไม่ดีคุณควรให้ริชีน่ะอยู่ห่างๆจากเธอให้ได้นะ
ฉันอยากให้เธอรู้ว่าเธอกำลังให้ร้ายใครอยู่นะตอนนี้นะ เขาคือผู้หญิงคนเดียวที่ช่วยเธอไว้จากฉันที่ตลาดในวันนั้นยังไงเล่าลืมแล้วเหรอ ฉันกำลังจะแจ้งตำรวจมาจับเธอไม่ละอายบ้างหรือไงฮะแทนที่จะขอบคุณเขา แต่เธอพยายามใส่ไฟให้ฉันเกลียดเขาวิจารณ์เขาเสียเสียหายหายในวันแรกที่ฉันเจอเธอเนี่ย ฉันมองว่าเธอมันก็เป็นแค่คนรวยนิสัยเสียเป็นคนอวดดีและเห็นแก่ตัวและภายในวันนี้เธอก็ได้พิสูจน์ตัวเองเรียบร้อยแล้วว่าเธอเป็นแบบนั้นจริงๆ
มันไม่สำคัญหรอกนะคะฉันคู่ควรกับหลานคุณที่สุดอะเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้วแล้วเราก็รักกันมากๆเลยด้วยเขาจะมีความสุขที่ได้อยู่กับฉันอะปราเกียสำคัญกับคุณมากกว่าความสุขของหลานชายของคุณอย่างนั้นเหรอคะฉันรักหลานชายคุณฉันอยู่โดยปราศจากเขาไม่ได้ด้วย คุณไม่สงสารฉันบ้างเลยเหรอ ปราเกียดีแต่ห่วงลูกสาวตัวเองอะ ถ้าอยากให้ริชีแต่งงานกับชาฮนาลูกสาวของตัวเองแล้วริชีจะได้อะไรจากการแต่งงานกับชาฮนาล่ะ ถ้าเขาถ้าเขาแต่งงานกับฉันเขาก็จะอยู่อย่างมีความสุขครอบครัวเขาจะมีความสุขแต่ว่าตราบใดที่ปราเกียอยู่กับคุณนะริชีน่ะจะไม่มีวันมีความสุขเด็ดขาดเลย
โอ้ แปลว่าเธอรักริชชีใช่ไหมฮะ แต่เธอจ๋า ฉันควรบอกเธอให้เร็วกว่านี้นะคือเรื่องมันก็คือ เราเนี่ยให้ชานา กับริชชีนี่มั่นกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะพวกเขาจะต้องแต่งงานกัน และตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วย มันจะดีกว่านะถ้าเธอไปจากที่นี่ซะ แล้วก็อย่ามาเหยียบที่นี่อีกเป็นอันขาดเลยล่ะที่นี่นะมันไม่ใช่ที่ของเธอหรอกนะไปซะอย่ามาเหยียบที่นี่อีกไปได้แล้วเข้าใจไหม
เขาเป็นแค่เพื่อนและเป็นคนดีอย่าลากเขามาเกี่ยวด้วยเลยนะ
เราให้ชานากับริชีเนี่ยมั่นกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะ เป็นอะไรของเธอเนี่ย ดูสิดู อืมเป็นอะไรมากเนี่ย
คุณหนู คุณหนู เชิญขึ้นรถครับ ขึ้นรถเถอะครับ คุณหนูเชิญนั่งในรถนะครับ เชิญครับคุณหนู
คนรวยแต่นิสัยไม่ดี
เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ดูสิ
ปิ๊บกิ๊บอะไรตรงนี้ ก่อนอื่นฉันขอแนะนำให้รู้จักนะ นี่ปัลลวิทย์ลูกสะใภ้ฉันนะจ๊ะ แล้วก็วิกรมลูกชายฉัน และคนสุดท้ายรันบีหลานชายฉัน
โอเค
รอเจอหน้าเขาได้เลย เห็นแล้วคุณจะนึกถึงอาบีตอนหนุ่มๆเขาเท่มากค่ะ
อืมฉันจะตั้งตารอเลย
ตอนนี้เขาไม่อยู่บ้านนะไว้เขากลับมาฉันแนะนำให้รู้จักนะ โอ้โห
เอานี่ปริยังกาทำไมหลานถึงได้ดูโมโหล่ะลูก
คุณยายหนูอยากไปพักร้อนไปให้ไกลจากที่นี่เลย หนูไม่อยากทำงานแล้วอะ
โอ้โห
นี่มานจิต คิดว่าอาบีดุเขามาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกค่ะเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอด
โอ้แต่ดูแล้วโมโหจัดเลยนะเนี่ย มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ฉันจะคุยกับอาบี
ไม่ต้องหรอกค่ะเขาไม่เป็นไรหรอกค่ะ
นี่รอเดี๋ยวนะ วิดีโอคอลหาเขาเลย
ไรล่ะถ้าทำตามคำแนะนำเราจะทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ชัดเจนไหม โอเคนะพวกคุณไปได้ ฮัลโหล วิดีโอคอลเหรออยากให้ผมดูอะไรเนี่ยสีเล็บหรือสารีใหม่อยากถามผมใช่ไหมว่าสวยหรือเปล่า
โอ้ฉันรู้ว่าฉันสวยอยู่แล้วล่ะ
มั่นใจสุดๆเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าโทรมาทำไมล่ะครับวิกรมไม่รับสายเหรอครับ
เปล่าหรอกฉันโทรมาคุยเรื่องปริยังกาเกิดอะไรขึ้นที่บริษัทหรือเปล่านะฮะ
ไม่ครับทำไมเหรอ
ก็กระฟัดกระเฟียดมาเลยตอนกลับถึงบ้านบอกว่าไม่อยากอยู่ที่นี่อยากไปให้ไกลจากที่นี่ไม่อยากเจอหน้าใคร บอกว่าอยากลาออกจากบริษัทด้วยนะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวผมคุยกับเขาเองนะ
อาจ้ะดีแล้ว อาบีจะจัดการให้เขาจะคุยกับปริยังกาให้เอง ไงคะลุงเฮย
นายเปรียงกาจะจองตั๋วไปไหนดี
ตั๋วเหรอ
ก็เธออยากพักร้อนนี่เธออยากไปไกลจากทุกคนไม่อยากจะทำงานนี่
ใช่ค่ะลุงเฮยหนูอยากไปแต่ว่า
ตอบว่าใช่หรือไม่ก็พอ เกี่ยวกับริชีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นไม่ต้องไปไหนมาคุยที่บริษัทนะ
โอเคค่ะลุงเฮยหนูจะไปที่นั่น ว่าไงริชี
เออคุณนะครับ ผมโทรชานาแวะมาบริษัท ผมต้องให้กุญแจเข้าบ้านใหม่เธอ
ยังไงตอนนี้เราก็สายแล้ว เรารอชาฮนากลับมาแล้วก็ไปพร้อมกันก็ได้จ้ะ แต่เธอจะให้กุญแจเขามาก็ได้นะแบบนี้ก็ดี
เกิดอะไรขึ้นครับน้ำเสียงดูหงุดหงิดอะ
ริชี ฉันไม่รู้จะบอกเธอเรื่องนี้ยังไงนะ เธอลองหางานที่อื่นทำดีไหม ฉันหมายถึง เธอไปฝึกงานที่บริษัทอื่นได้ไหม ถ้ามันเป็นไปได้นะ มันคงจะดีกับเธอในอนาคตมากๆเลยนะ ฉันก็แค่เสนอนะจ๊ะ
นี่เปรียงกามาหาคุณน้าอีกแล้วเหรอ
เอาไว้เจอกันที่บ้านในเมราอุลิก็แล้วกันนะ เราคุยกันที่นั่นก็ได้
ได้ครับบาย
อืม เออฉันขอโทษขอโทษฉันรู้ว่าออกไปนานแล้วคุณกลับให้มาเร็วกว่านี้แต่ว่าฉันบังเอิญเจอโบราแรมนะสิฉันก็เลยคุยโม้โอ้อวดเรื่องลูกค้ารายใหญ่ที่เราได้มาฉันโม้ต่อนิดหน่อยด้วยว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะต้องป่าประกาศเรื่องดีๆของเราบ้างไงเล่ามันก็เออเท่านั้นเองไม่มีอะไรเออฉันต้องบอกพวกเขาแบบนั้นบ้าง
ปริยังกามาที่นี่ค่ะ
โอ้ใช่แล้วฉันเจอเขาข้างนอกนะเขาน่ะคลั่งไคล้ริชีมากๆเลย
ป้าสาริตา ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันไม่รู้สึกว่าเขามีรังสีความดีเลยอะ
ฉันรู้ว่าแม่นันเป็นเด็กประหลาดตั้งแต่ครั้งแรกที่มาบ้านเราแล้วล่ะเขาบอกฉันนะว่าเขาน่ะอยากจะแต่งงานกับริชชีอยากจะทำให้เขารวยด้วยแล้วก็ยังพูดจาใส่ร้ายป้ายสีเธอด้วยนะแบบนี้ไม่ดีเลยล่ะ เขาบอกว่าฉันทำพลาดที่ให้ชานากับริชชีแต่งงานกันบอกว่าเธอน่ะอยากจะทำร้ายริชชีนะสิ
ป้าสาริตา
อืม
เขาไม่ใช่แค่ประหลาดนะคะ เขาดูอันตรายมากด้วย เขาไม่ได้โง่นะคะ เขามีปัญหาทางจิตขั้นร้ายแรงเลย เขาต้องเข้าบำบัดน่ะ เขาต้องหาหมอเพื่อรักษาตัว เขาคลั่งฤทธิ์ชีหนักมาก แล้วป้ายังจะพูดเรื่องชานะให้เขาฟังอีก นี่ฉัน
อันนี้ปลาเกีย
แท็กซี่ แท็กซี่ ทำไมแถวนี้ไม่มีแท็กซี่เลย
รอฉันตรงนี้นะ ไปกัน อืม อะไรกันเนี่ย
ฮะพระแม่ลักษมีบอกว่าเราไม่ควรออกจากบ้านเลยท่านบอกว่าเราจะหาว่าที่ภรรยาของนายเจอที่ไหน
พระแม่ลักษมี โอ้ นายหมายถึงเทพที่เราบูชา <laughs> นายพูดถึงรีอาเห็นเธอเป็นพระแม่เลยเหรอ
อืม
นี่บอกฉันมานะนายเคยเห็นฉันทำตามคำสั่งพ่อหรือเปล่า
ไม่เคย
ถ้าฉันไม่เคยทำตามพ่อแล้วอะไรทำให้คิดว่าฉันจะทำตามรีอาล่ะฮะจำเอาไว้นะทุกวันก่อนมหาลัยเริ่มเรียนและหลังเลิกเรียน ฉันจะมาที่นี่จนกว่าจะเจอผู้หญิงในฝันเลยล่ะเราจะมาที่นี่เพื่อหาพี่สะใภ้ของนายยังไงล่ะโอเคไหมเข้าใจนะเข้าใจนะ <laughs> จะเฮ้ย โอ้โห เจอแล้วอ่ะ
เจอใคร
ดูนู่นสิเจอแล้ว
ตั้งแต่เรามาถึงเดลีเนี่ยนายเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
<laughs> สุดสวย
อะไรกันน่ะ
นี่จะบ้าหรือดูทางโน้นสิ อ่าเห็นหรือยังเล่า
นั่นผู้หญิงที่นายชอบเหรอ
<laughs> ใช่
อุ้ยปราจี
เงียบก่อนสิอยู่นี่อยู่นี่ไม่เข็ดหรือไงลืมแล้วเหรอ ถ้าเราเข้าไปแล้วก็เธอจะต้องโกรธ ฉันยังจำที่โดนตบหน้าครั้งก่อนได้เลยนะแต่ครั้งนี้เออฉันจะคุยดีๆทำให้เธอตกหลุมรักฉัน จำคำฉันไว้ เธอคือคนที่ฉันจะแต่งงานด้วยเราจะรักกัน ฉันจะเอาชนะใจเธอเหมือนดาราในหนังรัก รู้ไหมดาราทำอะไรในหนังน่ะ
พวกเขารุมซ้อมคนชั่ว
อืม พวกเขาหวานเสน่ห์ใส่ผู้หญิงยังมีชั้นเชิงนะเข้าใจนะ และฉันจะแสดงให้นายเห็นเองละไปไปไป ไปไปดูกัน นี่เพื่อนมองทางโน้นเห็นสาวสวยในชุดสีน้ำเงินนั่นไหมฮะ
เห็นครับ
นายขับไปหาเธอนะ
อืม
แล้วให้เธอจ้างแท็กซี่นายไปส่งที่บ้านเก็บเงินที่เธอจ่ายนายไว้แล้วกลับมาหาฉันที่นี่ฉันจะให้เพิ่มอีก ห้าร้อยรูปีเลย
โอ้โห
รู้ไหมว่าทำไมนายจะต้องกลับมานี่
เออทำไมครับ
เพราะหลังจากนายกลับมานายต้องบอกที่อยู่เธอกับฉันไง
ผมไม่ละเมิดเรื่องส่วนตัวลูกค้านะครับ
โอ้เป็นคนดีนะแล้วท่านี่ล่ะ <laughs> นี่
โอ้โห
จะเปลี่ยนใจไหม
เออ
เห็นไหม
ได้เลยครับเปลี่ยนใจทันทีเลย
วันนี้นายโชคดีนะ แล้วก็รับไปเลยไปส่งเธอซะส่งที่บ้านของเธอแล้วกลับมารับเพิ่มอีกนะ อืม <laughs> ที่รักของฉันต้องกลับบ้านอย่างปลอดภัย
นายพูดถูกเป๊ะเลยพอเรารู้ว่าเธออยู่ที่ไหนเราจะบอกทุกคนว่าเธอเป็นผู้หญิงของนายนะ
คราวนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไป ฉันจะทำให้เธอหลงรักฉันให้ได้เลย
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ฉันชื่อมาทุค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะเธอคือมัทุงั้นเหรอ
ฉันมั่นใจว่าคุณจะไม่เห็นคนอื่นที่นี่ ฉันคือมาทุแน่นอนค่ะ
ดูฉลาดเกินหน้าที่ไปหน่อยต้องอบรมสั่งสอนให้รู้ตัวมานี่มา
เออค่ะ <chuckles>
ยื่นมือออกมา
อืม
สองข้าง
อืม
ระวังด้วยค่ะระวัง
เออเออ เอาไปวางข้างในซะ
ระวังนะคะ
เออ
เออค่อยๆเดินค่ะ
เออระวังกล่องให้ดีสิ
ค่อยๆวางนะคะมีเครื่องเทศอยู่ในกล่องนี้
นี่ลูกสาวฉันปราเกียส่วนนี่มัทุคนรู้จักของกุจรัตส่งเข้ามาช่วยเราที่นี่นะเข้าใจไหม
อืม
เอาล่ะยังมีของบางส่วนอยู่ข้างนอกช่วยฉันยกได้ไหมมาทุ มาทุ
เออกำลังไปค่ะ
ยกไปทีละกล่องดีกว่านะ
อะค่ะ
อ่ะระวังนะจ๊ะ
โอ้โอ้
กล่องใบนั้นจะยกเองคนเดียวก็ได้นะรู้ไหม
เออนี่ช่วยบอกอะไรฉันสักอย่างได้ไหมคะคุณใช้ครีมบำรุงผิวตัวไหนเหรอ ฉันมั่นใจว่าเป็นของแพง
อ๋อ เออไปไปกันเถอะค่ะไปไปไป
เออโอเค
เฮ้ย มันไม่ได้หนักอย่างที่เขาทำท่าทางหรอกนะรู้เปล่า เธอเจอแฟนคลับตั้งแต่มาถึงที่นี่
คุณยังไม่ได้บอกฉันเลยว่าใช้ครีมบำรุงตัวไหนคะ
อืมอืม
เออครีมครีมบำรุงฉันไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยงั้นฉันบอกของแม่ฉันนะเพราะฉันใช้ตามแม่ของฉันน่ะ
ได้ค่ะขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้แต่คุณไม่สวยเท่าเขา
อะไรนะ นี่เธอควรได้เห็นฉันสมัยสาวๆนะฉันสวยมากถึงขนาดที่คนเรียกฉันว่า สีนาฏอามันนะ
ค่ะแต่ว่าคุณดูไม่เหมือนเธอสักนิดเลย
เฮ้ยนี่มีงานอีกเยอะต้องทำนะไปยกกล่องใบอื่นมาเร็วเข้าไปได้
ริชี ก็เธอมาแทรกกลางระหว่างเราสองคนฉันจะต้องกำจัดเธอทิ้งไปให้ได้เลยฉันจะทำให้ได้
เปียงกา
ยายนั่นมาทำอะไรที่นี่
หมายถึงใคร
ชาฮนา
ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอนะ
ริชี นายไม่บอกไม่เป็นไรนะฉันจะไปถามเองฉันจะไปถามกับเจ้าตัวเอง
เธอมาที่นี่เพื่อเอากุญแจบ้าน พอใจยัง ฉันไปได้แล้วนะฉันมีงานต้องทำ
ริชีฉันต้องการความรักจากนายไม่ใช่ความเกลียดชัง ทะเลาะไปไม่ช่วยอะไรเลยฉันต้องใช้ทางอื่นเพื่อให้ได้เขาคืนมา ฉันกำลังจะทำเรื่องที่ทำให้ริชีสนิทสนมกับฉันให้มากขึ้นแล้วหลังจากนั้น เราก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ปราจีเลิกงานแล้วมาที่นี่เลยนะ
ฉันลืมอะไรไว้เหรอฉันว่าฉันเอาไปหมดแล้วนะ
อันนี้ฉันลืมของนะสิและฉันก็ต้องกลับไปเธอก็รู้ว่าฉันรักต่างหูคู่นั้นมากแค่ไหนอะ
ชานาแค่ต่างหูคู่เดียวทำไมต้องลงทุนขนาดนั้น
เพื่อต่างหูคู่นั้นให้ไปถึงโฮชิอาปูฉันก็ยอมนะเลิกถามแล้วมาหาฉันที่นี่เลย
นี่เธอแน่ใจนะว่าไม่ได้ลืมอย่างอื่นอีกโอเค คือว่าฉันเจอแท็กซี่แล้วล่ะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
เราจะกินขนมโกกัปปาที่ร้านที่วารีการตั้งแต่ย้ายมายังไม่ได้กินเลย
ได้สิโอเคแล้วเจอกันบายจ้ะ
เฮ้ปราจี
ไงอารยัน
นี่อะไรเนี่ย ไอ้หมอนั่นเป็นใคร
นั่นคนร้ายในหนังรักนายใช่ไหม เออจะไปไหนอะให้เราไปส่งได้ไหม
นายเป็นคนขับใช่ไหมล่ะเขาจะไม่ได้ขับใช่ไหม
เออโทษนะหมายความว่าไง
ไม่รู้ตัวเหรอฉันน่ะไม่อยากตายด้วยอุบัติเหตุรถยนต์ฉันก็แค่อยากแน่ใจว่าคนขับเขาขับรถปลอดภัย
ไม่เป็นไรอย่าขึ้นมาล่ะนายอย่าบอกว่าไปส่งเขาสิ
นี่ไม่ต้องไปส่งฉันหรอกฉันเจอแท็กซี่แล้ว
ทำไมสองคนนี้ต้องทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยด้วยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อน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 อย่าเพิ่งไปแป๊บหนึ่งนะ หัวหรือก้อย
อะไร
หัวหรือก้อยเลือกมาสิ
หัว
หัว หัวงั้นเหรอ ฮ่าเธอแพ้ออกก้อย
นี่นายจะบอกว่าฉันแพ้
แน่นอนเธอแพ้แล้วไม่คนฉลาดนั่นแปลว่าเธอต้องนั่งรถคันนี้ไปกับคนขับคนโปรดของเธอเธอชอบอารยันไม่ใช่เหรอมาสิ มา เออขอโทษทีนะครับ ขอบคุณที่รอนะครับขอบคุณมากนี่สำหรับคุณครับขอบคุณนะครับบาย
ฉันขับรถแล้วมีปัญหาอะไรเหรอ
ขับไปสิให้เหมือนวัวเทียมเกวียนน่ะ
วัวเทียมเกวียนเนี่ยนะ
ใช่ถ้านายทำตามเขาแนะนำนะนายจะต้องขับช้าๆรู้สึกเหมือนเป็นวัวเทียมเกวียนเลยล่ะ
มันมีปัญหาอะไรเนี่ย
เขาคือตัวปัญหาตัวจริง
เธอขึ้นรถไปกับเด็กหนุ่มพวกนั้นน่ะ เราควรกลับโฮเชียปูไหม
ทำไมนายเอาแต่พูดถึงโฮเชียปูนี่ฉัน จะไม่ยอมตัดใจจากผู้หญิงที่ฉันรักง่ายๆหรอกนะและฉันต้องหาให้เจอว่า ไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร มันเป็นใครกัน ฉันต้องรู้ให้ได้
ถ้าสุดท้ายแล้วเธอขึ้นรถเราแล้วเธอจะอ้างทำไมว่าเธอจะไปแท็กซี่ฮะ
ฉันไม่เคยพูดว่าจะมากับนาย นายขอให้คนขับแท็กซี่ไปเอง ฉันถึงต้องมาไงล่ะ ขอบคุณนะอารยัน
นี่ขอโทษนะฉันถามคำถามเธออยู่เธอควรตอบฉันสิเธอได้ขึ้นรถมาก็เพราะฉันนะฉันโยนเหรียญชนะถูกไหม
<laughs>
อืม
อืม
นี่นายหัวเราะทำไมเนี่ยบอกเธอไปสิ
นี่นายชกเขาทำไมอ่ะ
เขาเป็นน้องชายฉันฉันจะทำอะไรกับเขาก็ได้เขาไม่ใช่ริชีฉันไม่ต้องขออนุญาตใครนะ
เออริชีคือใครอ่ะ
ก็ได้ฝึกงานไม่เอาไหนไงแล้วเธอชอบเขามากๆเลยล่ะ
ใช่ ฉันชอบเขาจริงๆ ก็เพราะว่าเขาน่ะเป็นคนดี แล้วก็เหมือนกับนายและอารยัน
ฮะ
เขาไม่ใช่คนจำพวกที่อิจฉาคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
นี่พวกเธอพูดเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย
นี่นายมองถนนไปเถอะหน้าไม่ต้องไปฟังเธอ
อารยัน นายขับรถดีมากเลย ไม่เหมือนใครบางคนที่ขับเร็วเกินไป
ขอบคุณ
Presentation คุณเยี่ยมมากเลยอะ ดีกว่าของผมเยอะเลย
ไม่มีใครเก่งเท่าคุณแล้วครับ คุณคือดาวของบริษัทนี้ ทั้งบอสหลานสาวบอสน้องชายบอสพวกเขาเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวคนโชคดีเท่านั้นแหละที่ได้รับการดูแลแบบนี้
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็หวังว่าจะไม่มีใครโชคร้ายอย่างผม
ทำไมอ่ะ
คุณรู้เรื่องผมกับปริยังกาไหม ผมไม่รู้ว่าได้เข้ามาฝึกงานในบริษัทของลุงเธอถ้าผมรู้นะ ผมจะไม่มีวันมาทำงานที่นี่เลยละ คุณไปเถอะผมจะทำงานให้เสร็จแล้วกลับบ้านที่หลัง
โอเค
โอเค
คุณครับ คุณเมระอยากพบคุณที่ห้องทำงานนะครับ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
เออโอเค